ขอโทษน้อง ตัวหัวเราะชอบใจแม่ฟันเยอะเอามือบังฟันด้วย
มาเลย
ทุกคนดูตื่นเต้นนะครับถ้าหิวจับกินได้ เราเลี้ยงอย่างดีอันเนี้ยอุปกรณ์รายการเนี้ยชอบมากอ่ะ เอาละครับตอนนี้เราจะไปแล้ว
มาถึงแล้วครับระยะเวลาที่เรารอคอยอยู่นะฮะ
เชิญข้างหน้าเลยครับ
ทีมเชิญครับหัวหน้าทีมอยู่หน้าข้างหน้านะฮะ
ครับผม เฮ้ย อย่าเพิ่งดิ
ผมอยากจะให้คุณเจมส์กับคุณชาวชานี่เป็นผู้คุมกฎด้วยว่าจะมีดาราเชิญคนไหนแอบชิง
ครับผมถ้าชิงเราจะมีท่อแอร์ไล่ตีนะครับ
ครับผมด้วยแรงไปเราจะจับผู้หญิงมาก่อนจนตายนะครับ
ครับผม
เอาละครับ
ถ้าหนีนะฮะถ้าหนี ถูกต้องก้อยกลัวไหม
หนูไม่กลัวแต่หนูโดดไปนู่นก่อนเลย
เฉย
ครับผม
นับมา
หนึ่ง
สอง
สาม
เปิดเนี่ยก็จะออกมาเลยนะ
ใช่แล้วถ้าพี่เปิดปุ๊บมันออกแล้วพี่
เฮ้ย
ดูสิครับจะไปหาใคร
ไอ้สาวของเรานะครับ
เอาละครับ
มัน
พยายามใช้เรดาร์ครับ
มันพยายามมันพยายามหาอยู่ครับ
กินแล้วได้กินแล้ว
จะซ้ายหรือขวาจะซ้ายหรือขวา
ไอ้สามไม่ออกขวาครับเอาขวายังไงมายังไงครับเอาขวาไปเฮ้ยเข้าคิดครับเข้าคิดหรือเปล่าเข้าคิดหรือเปล่าเข้าคิดหรือเปล่ายังครับ
เอาละ
เป็นผู้หญิงสกปรกนี้
เพราะฉะนั้นในเกมแรกนะครับว่าดวงกับเกมในตำนานครับคริสโต
เย้ โดนแน่
ทีนี้เหลือพี่ต้ากับก้อยต้องมาชิง